สวัสดีครับ วันนี้ก็มาอยู่กับเกมชื่อ Stay Away from the Lighthouse นะครับ ก็เป็นเกมที่เราอ่า ต้องรับบทเป็นคนดูแล อ่าแสงไฟของประภาคารนี้เพื่อพาเรือเข้ามาจอดที่ อ่าตรงท่าเรือนี้อย่างปลอดภัยนะครับผมนี้เข้าเกมมาถึงตัวเกมมันเริ่มเลยนะครับ มันไม่มีหน้าเมนูแล้วแล้วเดี๋ยวเป็นยังไงไปดูกันครับผม นี่เริ่มมาถึงเราก็อยู่ที่ท่าเรือนะครับ เดินดูก่อน ถึงเวลาที่เราจะเปิดไฟที่ตัวประภาคารแห่งนี้และเราไม่อยากปล่อยให้เรือต่างๆเนี่ยต้องรอเรานานนะครับ บ้านอยู่ตรงไหนครับ กระท่อมหลังหนึ่ง ฉันคิดว่านี่คงเป็น ภาพของอ่าสุนัขเป็นสุนัขของเจ้าของอ่าคนที่ดูแลดูแลประภาคารคนเก่านะครับ หรือ หรือเรื่อง The White Ship นะครับจาก Lovecraft นะครับ ก็เป็นหนังสือของคนดูแลคนเก่านะครับแผนที่ รอบประภาคารเรา Echo Point Lighthouse นะครับน่าจะตรงนี้แหละ ก็มีหมู่เกาะรอบๆนะครับก็จะมี เรือจมมีแหล่งน้ำตื้น แบบ แท่นเกาะรูปกากบาทนะครับ ไม่มั่นใจคืออะไร Helix Rock น่าจะเป็น หินขนาดใหญ่ อ้าว เก็บอะไรกับมันไม่ได้นะครับก็ต้องจำไว้ ว่ามี lighthouse ตรงนี้ ก็เป็นเกาะล้อมรอบ ฝั่งขวาเป็น อ่ะเป็น เหมือนกับโขดหินตัว X นะครับฝั่งซ้ายเป็นเหมือน ก้อนหิน อะไรสักอย่าง สองก้อน มี พวกเศษซากเรือปรักหักพังอยู่ตรงนี้ด้วยนะครับ เรือล่ม เครื่องปั่นไฟนะครับต้องการน้ำมันเอ๊ะเมื่อกี้มันเห็นอยู่ข้างนอกนะ อันนี้ไง นี่เอามาแล้ว สวิตช์หลักจะอยู่ด้านบนสุดของประภาคารนะครับ สูงมาก อ่า เปิดไฟแล้ว เย่ อันนี้กดไม่ได้นะครับ วิทยุ ก็ส่องไฟไปตามเรือต่างๆนะครับ ยังไม่เห็นนะอะไร อ๋อ นั่นไงรูปตัว X อ่า แปลว่าอันนั้นน่ะอยู่ฝั่ง ถ้าดูจากแผนที่มันคือฝั่งขวานะครับ อันนี้คือฝั่งขวานี้ ว่าฝั่งโน้นน่ะ ต้องมี อ่า อันนี้น่าจะคือ จุดสองจุดที่ผมบอก อันนึงเป็นแบบอะไร โอบิลิกล็อกอะไรสักอย่างนะครับ อันนี้ก็เป็นเหมือนโขดหินเนี่ยแหละ ตั้งอยู่ กดขวาซูมได้ครับ แล้วก็เป็นเกาะล้อมรอบตรงนี้ ดูยังไม่มีอะไร มีให้เราทำ อุ๊ย อะไรอะ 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 ไม่ไฟดับอะ เปิดไม่ได้แล้วด้วย ลงไปใส่น้ำมันใหม่เหรอ มีอะไรอยู่ข้างล่างหรือเปล่า เฮ้ย เสียงอะไรอะ เอาใส่ไม่ได้นะครับ คือมันคือเสียงไอ้วิทยุ มีใครได้ยินผมไหม มีอะไรบางอย่างกำลังไล่ตามผมมา อ่า ผมต้องการความช่วยเหลือ ได้โปรดเถอะสักคนหนึ่ง อ่า โอเค เราก็ตอบไปครับว่า นี่คือ Echo Point Lighthouse นะครับ ฉันจะช่วยคุณได้อย่างไร ขอบคุณพระเจ้า ฉันหลงทางแล้วก็ประภาคารรอบๆเนี่ยที่คอยส่งทางเนี่ยมันมืดไปหมดแล้ว ฉันมองอะไรไม่เห็นเลย แล้วก็รู้สึกได้ว่ามีอะไรบางอย่างกำลังไล่ตามอยู่ เอ่อ มีให้เลือกว่าอะไรกำลังไล่อยู่กับให้เปิดไฟนะครับ ผมว่าเปิดไฟน่าจะดีกว่า อย่างน้อยเราเห็นเขาได้ ได้ เดี๋ยวก่อนนะ เดี๋ยวเราไปมองหาเรือครับ อันนั้นหรือเปล่า นี่นี่ เห็นเรือเขาแล้วครับ เรือเขาอยู่ตรงก่อนจะถึงตัว X นะครับ อ่ะ คุณเห็นเรือฉันยัง โอเค เห็นแล้วนะครับ อ่า ฉันทิ้ง อ่า แผนที่ไว้ที่ตัวกระท่อมด้านล่าง อืม อยู่กับที่ก่อนนะ แล้วเดี๋ยวเราต้องไปเอาแผนที่ก่อนครับ โอเคได้ แต่ว่าเร่งด้วยนะ ฉันไม่รู้ว่าแบบ ฉันไม่อยากตายข้างนอกนั่น เราไปเอาแผนที่ให้เขาก่อนครับ ลงตรงนี้เลยไหมเนี่ย ไม่ได้ บันไดนี้ยังมึน โอเคครับ ได้แผนที่มาแล้ว ก็ต้องกลับขึ้นไปคุยกับเขาก่อน ใจเย็นกำลังไป อ่ะ คุณได้มาหรือยัง โอเค อ่ะ ลองบอก อ่า สภาพโดยรอบหน่อยได้ไหมว่ามีอะไรบ้าง อ่า โอเค เขาอยู่ตรงที่เป็นรูปตัว X นะครับ ด้านหน้าเขาเป็นแบบโขดหินรูปตัว X แล้วก็ด้านหลังมันมีเกาะอะไรสักอย่าง อ่า โอเคครับ ดูกดแท็บเพื่อเช็คแผนที่ โอเค แปลว่าเขาอยู่ตรงนี้นะครับ แถวๆนี้ ก็คือตรงนี้ด้านหลังเขาเอาไปไม่ได้แล้ว เพราะมันติดเขตน้ำตื้น ก็คือเขาต้องมาทางรูปตัว X อย่างเดียวนะครับ โอเค โอเค อ่ะ โอเค ขอให้เราไปดูเรือครับ อ่า กำลังผ่านไปเนี่ย ตรงนี้เป็นเขตน้ำตื้นครับผม เขามาถึงตัวรูปตัว X แล้วครับ นะ เขาวอลมาอีกแล้ว นี่ ฉันมองอะไรไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่ แต่ฉันถึงไอตัวโขดหินรูปตัว X แล้ว อ่ะ ข้างหน้า ข้างหน้านายมีโขดหินขนาดใหญ่สองอันอยู่ข้างหน้านะ ตรงไปทางนั้นแหละ โอเคครับ อืม เดี๋ยวนะ เขาบอกว่าเขาเห็น L shape ไอ้นั่นเป็นเกาะรูปตัว L แล้วก็ พอจะมองเห็นไอ้ตัวเรืออับปางอยู่ไกลๆนะครับ ดูก่อนนะ แปลว่าเขาว่าอยู่แถวๆนี้เขาอ้อมมาใช่ไหมครับ เขาตรงมาโขดหินสองอันขนาดใหญ่ เราว่าน่าจะคืออันนี้นะ หรือว่า อ๋อ เขาอาจจะอยู่ตรงนี้ก็ได้ ขนาดใหญ่นะครับ มี ถ้าเขาอยู่จุดนี้ใช่ไหม เขาตรงไปทางตัว L เนี่ย เขาก็จะตรงโดนน้ำตื้นนะครับ เขาต้องไปทางเรืออับปางนะครับ นี้ถึงจะรอด น่าจะใช่ โอเค ไหนละ อ่า นี่ตัว L อยู่นี่ กดอะไรดูแผนที่วะ อ๋อ ตรงนี้ดูแผนที่ไม่ได้ นี่ตรงนั้นน่าจะเป็นเรือล่มนะครับ แถวๆนั้น เขาวอลมาอีกแล้ว คุณได้ยินเสียงนั้นไหม ไม่ได้ยินอะไรนะ หมายความว่าไงไม่ได้ยิน มึงหูหนวกเหรอ เออ มึงตรงไปเถอะ อ่า โอเค ขอจับตาดูฉันด้วยนะ ขอร้องละ เดี๋ยวผมดูอีกทีนะ เมื่อกี้ L อยู่ตรงนี้ใช่ไหม เขาอยู่ตรงนี้ โอเค เขาตรงไปทางตรงนี้นะครับ มันอยู่ค่อนข้างไกล คือสุดขอบ เกือบสุดขอบของแผนที่เลย เขาวอลมาอีกแล้ว เอ๊ะ นี่มันมีไอหินประหลาดขนาดใหญ่ อ่า ฉันควรทำไงดี อันนี้คือเขาถึงไอตัวแบบโขดหินที่มันอยู่อันเดียวแล้วนะครับ มีไปทางซ้ายของหิน กับไปทางขวานะครับ ตอนนี้เขาอยู่นี่ใช่ไหม หันหน้ามาทางนี้ แต่ว่าฝั่งเนี้ยคือซ้ายของเขา ฝั่งเนี้ยคือขวา อ่ะ เขา เขา เขาหันหน้ามาที่โขดหินนี้ครับ Lonely Boulder ใช่ไหม Single Boulder น่าใช่ เพราะว่าตอนนี้เขาอยู่ที่เขตเรืออับปางนะครับ คือตรงนี้ ถ้าเขาอยู่ตรงนี้เขาหันหน้ามาทางนี้ เพราะงั้นเขาต้องไปขวาครับ โอเค เพราะตรงนี้มันเป็นน้ำตื้นนะครับ เขาต้องอ้อมไปอีกฝั่งหนึ่ง อ่ะ อันนี้เขาน่าจะอยู่ไอหินโอบิลิกอะไรนั่นแหละ อ่ะ เขาหยุดอยู่ตรงนั้นพอดีนะครับ นี่มันไม่ใช่หินนี่ หมายความว่าไง มันไม่ใช่หินแน่ๆ ยังไงก็ไม่ใช่ มันไม่น่าจะเกิดเหตุการณ์นี้ขึ้น ใจเย็นคุณใกล้ถึงแล้ว อย่าเพิ่ง อ่า ประสาทหลอนไป โอเค ฉันใกล้แล้ว ฉันพอเห็นเงาของ อ่า หอคอยที่คุณอยู่แล้ว ฉันกำลังไปทางนั้น กดจับตาดูฉันด้วย โอเค จับตาดู ตอนนี้เขาอยู่ตรงนี้นะครับ ก็คือเขาน่าจะตรงมา ตรงๆได้เลย ตรงนี้ว่างแล้ว อ่า ดูเรือนะครับ อยู่ไหนวะเนี่ย อ่า มาแล้ว มาแล้ว เฮ้ย มีเพลงขึ้น ทำไมอ่ะ โอ๊ะ โอ๊ะ โอ้ โอ้ อืม มันเลยชื่อเกมว่า Stay Away from the Lighthouse นะครับ เพราะว่ารอบๆ Lighthouse มันมีปลาหมึกคอยจับเรือกินอยู่ ขอบคุณที่รับชมครับ จบแล้วครับผม ขอบคุณครับ สวัสดีครับ